วันนี้ก็เป็นลุคที่ สอง แล้วนะคะ ที่ได้แต่งหน้านะคะแล้วก็คอนแทคเลนส์นะคะที่ลุงใช้นะคะ นั่นก็คือของ Miss Loon นั่นเองนะคะ สี bunny pink นะคะ เมื่อวานลุงก็แต่งหน้าอีกลุคหนึ่งแล้วนะคะ แต่วันนี้ให้ความหวานละมุนเยอะกว่าเดิมอีกทุกคนนะคะ แล้วลุงก็เลือกใช้ของ Miss Loon มาโดยตลอดเลยนะคะ ทุกคนมันไม่แสบตาแล้วก็มันไม่เคืองตาด้วยนะคะ ที่สำคัญเลนส์ของเขานิ่มมากๆเลยค่ะ แล้วของเขาก็มีระดับสายตาให้ทุกคนได้เลือกกันนะคะ ถ้าใครสายตาสั้นนะคะเขาก็จะมีลบสองลบห้าลบสามอะไรอย่างเงี้ย ลองเลือกดูนะคะ ตามค่าสายตาของตัวเองนะคะ มีค่ะ มีสายตาปกติด้วยนะคะ ทุกคน นี่ แล้วก็ใส่ออกมาลุคหวานละมุนมาก นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ สี bunny pink นะคะ จะเป็นออกชมพูชมพูแบบนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปตามในตะกร้าของลุงได้นะคะ สีนี้เลยนะคะ bunny pink ค่ะ นะคะ ขวดจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตราสัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ของ Miss Loon นะคะ